เราพบกับเป้อีกครั้งแล้วนะคะวันนี้เป้จะมาแนะนำสินค้าใหม่ก็คือ g i ฟต์ฟรีน U C 2 go 2> ค่ะ g i ฟตรีน U C 2 go นะคะมีส่วนประกอบสำคัญก็คืออ n d i n เนเจอร์คอลลาเ type 2ค่ะเขาก็เลยย่อว่าเป็น U C 2นั่นเองนะคะทีเนี้ย คอลลาเจนเนี่ยค่ะมันก็มีอยู่แล้วในร่างกายของเราค่ะนะคะมีอยู่ตามที่ผิวหน้าผิวกล้นะคะมีอยู่ในเยื่อหุ้มของหลอดเลือดต่างๆรวมถึงมีอยู่ที่ข้อหรือกระดูกอ่อนของเรานั่นเองนะคะแต่ทีนี้ยคอลลาเจนเนี่ยค่ะ มันจะลดลงเมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นเราเลยมีความจําเป็นที่จะต้องทานคอลลาเจนเข้าไปเพื่อทดแทนคอลลาเจนที่สูญเสียไปค่ะกิฟต์ออเรย U C 2 go ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะในการเติมคอลลาเจน type 2ให้กับร่างกายค่ะคือคอลลาเจนปกติแล้วค่ะมันมีอยู่ะมากมาหลายชนิดมากเลยค่ะนะคะส่วนใหญ่ที่พบในร่างกายก็จะเป็นคอลลาเจน type 1หรือคอลลาเจนชนิดที่1ค่ะนะคะซึ่งคอลลาเจน type 1 n เนี่ยจะพบในอาหารทั่วไปมักจะพบจากพวกหนัง ของปลานะคะเขาก็เลยไปสกัดเอาหนังปลาเอาเกล็ดปลาเนี่ยค่ะมาได้เป็นคอลลาเจนที่เราทานกันทั่วไปนะคะแต่คอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยค่ะมันจะเป็นคอลลาเจนที่พบมากที่ผิวของข้อค่ะนะคะตามข้อต่อต่างๆแล้วก็ข้อเข่าด้วยนะคะคอลลาเจนที่2เนี่ยมักจะพบในอาหารจําพวกกระดูกของสัตว์ต่างๆนะคะเขาก็เลย เอากระดูกอ่อนของอกไก่กระดูกของวัวพวกนี้ค่ะมาสก,กัดให้ได้คอลลาเจนชนิดที่2หรือคอลลาเจนไทถูขึ้นมาค่ะ u C 2 Go จึงรวบรวมเอาคอลลาเจนทั้งชนิดที่เป็นแบบ u n นดีเนเจอรก็คือเอามาเพียวๆเลยค่ะไม่ต้องไปย่อยไม่ต้องไปสลายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้ค่ะเขาจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเอ i ิโทปซึ่งส่งผลดีกับข้อของเรานะคะยังไม่พอค่ะยังประกอบด้วย ไฮโดรไลซ์คอลลาเ e นไทป์2นะคะก็จะเป็นคอลลาเจนชนิดที่2นี้เพิ่มเข้ามาอีก250มิลิกรัมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใน UC2GO เนี่ยเรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนไทป์2ที่เยอะมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะทีนี้หลายๆคนก็สงสัยค่ะว่า UC2 เดิมนะคะกับ UC2GO มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะข้อแตกต่างก็คือ UC2GO จะใส่ UC2 ถึง40มิลลิกรัมนะคะมากกว่าเดิมถึง2เท่าแล้วก็ใส่ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไทป์2คอลลาเจนชนิดที่2เพิ่มเติมเข้ามาอีก250มิลลิกรัมค่ะแล้วก็มีส่วนประกอบของวิตามินซีเรียกได้ว่าทาน UC2GO เม็ดเดียวได้ครบจบเลยค่ะใน UC2GO 1กล่องนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด30แคปซูลด้วยกันค่ะ ทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารเช้าได้เลยนะคะวันนี้เราสามารถมาดูแาตัวเองได้อย่างเข้มข้นด้วยกิฟฟรี uc 2 go ได้แล้วนะคะสินค้าตัวนี้นะคะมีทั้งหมด30แคปซูลด้วยกันราคา1,250บบาทต่อกล่องค่ะ รหัส c 1 0 3 7สามารถติดต่อได้ที่นักธุรกิจกิฟรีนหรือสำนักงานธุรกิจใกล้บ้านท่านหรือรายละเอียดตามข้างหน้านี้ได้เลยนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองกันอย่างเข้มข้นแล้วพบกับสินค้าที่น่าสนใจของกิฟรีนได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ